อวสานเภสัชโดน เอ ไอ แย่งงานแน่ๆ เนี่ย ถ้าไม่เชื่อลอง search ChatGPT ดูก็ได้ว่า สมมุติเรามีอาการนะ ปวดขาปวดแขน ดูซิว่ามันจะแนะนำยาอะไรมา มันก็คงจะแนะนำพาราเซตามอลไอบูโปรเฟนอะไรพวกนี้ได้อยู่แล้ว แต่คำถามก็คือคุณกล้ากินตามที่ เอ ไอ แนะนำไหมล่ะ ถึงแม้ เอ ไอ เนี่ยมันจะเป็นถังข้อมูล Database ที่แบบใหญ่มาก คิดเป็นระบบมาก แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูนั่นคือการตรวจสอบ ว่าไอสิ่งที่เขาแนะนำมาเนี่ยมันมีงานวิจัยไหม หรือถังข้อมูลส่วนไหนเนี่ยที่มันจริงหรือมันเท็จยังไง ซึ่งคนที่เรียนเภสัชเนี่ยเขาจะรู้ว่าเฮ้ยไอเนี่ยจริงเฮ้ยไอเนี่ยเท็จไอเนี่ยอาจจะยังบอกเลยว่า เอ ไอ นะปัจจุบันเนี่ยมีประโยชน์นะครับ อย่างน้อยมันช่วยเภสัชในการทำงานได้ สมมุติเจอคนไข้มาถามอาหารเสริมตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวใหม่มากๆ ถ้าเราใช้ เอ ไอ ให้เป็นนะ เช่นใช้ Perplexity อะไรเงี้ย เราก็จะรู้เลยว่ามันมีงานวิจัยอะไรที่ support บ้าง เป็น in vitro in vivo หรือว่า clinical trial แต่ใดๆก็ตามต้อง proof ด้วย และคำถามสุดท้ายอยากถามทุกคนว่า ถ้าเรา search อาการเข้าไปใน ChatGPT อะแล้วเขาแนะนำยาเรามา คุณกล้ากินยาตามนั้นไหมล่ะ พี่เภสัชใช้ เอ ไอ ตัวไหนในการช่วยทำงานอยู่บ้าง